อืมมันก็ไม่ได้ใหญ่ไปเลยนะใหญ่เติบนี่ นี่ตัวนี้ใหญ่เติบทุกคนเลย ปลาที่ถือจันเมื่อเช้านี้แล้วก็ปลาตั้งแต่เมื่อ
จับปลา
อันนี้เป็นโนกูจะหมดละ ตรงโน้นนี่เขาช่วยซ้อนขึงนะ โหพระแล้วก็โหกระเทียมนะสปัดกับนึ่งข้าวนึ่งอันปลาหากระซุก กราบทักทายสวัสดีและก็สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมช่องสปัดเนาะสสปัดกาขอทักทายสบายดีตอนแรงๆตอนค่ำๆนะพ่อแม่พี่น้อง วันนี้กาสปัดกาอยู่ให้อยู่หน้าคือเก่าเพราะว่าตอนนี้นะสปัดกาอ้อนอน มาอยู่หน้านะทุกคนเอ้ยเพราะว่าสปัดนี่สิได้ได้นอนหน้ามื้อนี้สปัดไปได้เฮาบ้าน ออกมานอนก้นมั่นทุกคนเอ้ยเพราะว่าช่วงนี้นะก้นมั่นสปัดกาออกมานอนให้นอนหน้านะ เดี๋ยวมื้อนี้นะตอนแรกๆมื้อนี้นะสปัดเว้าเยอะพาพี่พาน้องไป หาอยู่ให้กินนี่นะพ่อแม่น้องเอ้ยเพราะว่าตอนตอนเที่ยงๆนะสปัดไปต่อยไข่มดแดงนะว่าสิมา เฮ็ด หมกป่าใส่ไข่มดแดงนะเมนูนี้สปัดก็กาไปได้กินหึงแล้วนะเดี๋ยวเราไปหาให้อยู่ให้กินกันพ่อแม่พี่น้องเอ้ยนี่ก็เยอะค้ำเติบละ เดี๋ยวเราไปเบิ่งป่าก่อนว่ามันสิใหญ่จำเลยเนาะเพราะมื้อเช้าเนี่ยปู่ไปยามจันนะสปัดก็ไม่ได้ไปยามเพราะว่าสปัดไปเมื่อเมื่อนอนบ้านเมื่อเช้าเนี่ยปู่นอนหน้าพี่นะปู่ก็ได้ไปยามไปปลาคอใหญ่ทุกคนเอ้ย ใหญ่จำเลิกกลับไปเบิ่งน้ำเดียวนะพ่อแม่พี่น้อง นี่เรามาเบิ่งปลากันเลยนะ ปลานี่นะ มันก็ไม่ได้ใหญ่ไปเลยนะใหญ่เติบนี่ นี่ตัวนี้ใหญ่เติบทุกคนเลย ปลาที่ถือจันเมื่อเช้านี้แล้วก็ปลาตั้งแต่เมื่อนั้นละ ตั้งแต่หลายวันก่อนนะสปัดหา ก็ว่าสิค่ำ แน่ก็เลยยังยังอยู่ป่านะ เดี๋ยวเราไปเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินกันทุกคนเลย ที่ตอนนี้กะเรามาจับปลากันทุกคนเลย
ปลาก็ปลาไปไง บอกว่า ขอมาดิ ครูไปมุกกว่าลูกกว่าเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ย่อหลังกล้องนี้เอาคอกมาก่อนไหมเอาคอกมาเอาคอกมาไป
อันนี้นะ
ย่อย่อมากระลิกตา นี่ทุกคนปลาเราก็จับมาแล้วนะเดี๋ยวสปัดกาสิมาซอกเก็ตนะสปัดเอาห้าตัวเพราะว่ามันกะ ได้หลายเติบเดี๋ยวพอกินแล้วสปัดกาสิมาซอกเก็ตนะ เดี๋ยวมาซอกเก็ตกันทุกคนเลย เนี่ยบ่ายปลามันข้าวด้วย
จับปลา ปลาลอยแม่ปลาลูกแม่ ปลาเข่งแม่ปลายัง
ปลาดุก
อืม แม่
ยังเอายังเอาไกลๆได้เฮ็ดมันโดนใช่ไหม
ปลาลูกเลยแม่ปลาลูกคายแม่ แม่ โอ้ยแม่ปลาลูกมีปลาแม่ปลาลูกแม่เอ้ย ไก่
มีไข่ ไข่ทุกคนเอ้ยปลานะ ยามนี้เนี่ยมันไข่เลยทุกคนเอ้ย ไอ้คนปลาค่ะตอนนี้ก็เฮาก็ใช้แล้วแล้วก็ล้างเลยแต่เฮ็ดเดี๋ยวเฮามามันก่อนเฮามาหั่นก่อน นี่ใส่
หืม นี่จะใส่ปลาโหย ปลาอะไร อืม
ทุกคนตอนนี้ก็สปัดกับผักแล้วนะ เดี๋ยวสปัดสิได้ไปไปปรุงเครื่องก่อนทุกคนเอ้ย เดี๋ยวเฮาไป ไปปรุงเครื่องแล้วก็สปัดก็สิได้นึ่งนะ เดี๋ยวเฮามาล้าง หัวจิกเคอร์ก็ทุกคน เฮามาทาหัวจิกเคอร์ เฮามาทาหัวจิกเคอร์กับโฮมเข้มแล้วก็เฮาสิมาซอยหัวผักใช่ไหม
กินมาอยู่เบอร์ที่ เบอร์ที่
อันนี้เป็นหูพักนะพี่น้อง นี่หูกระเทียม โอ้ตอนประมาณนั้น ถ้าช่วยตั้ง หูมันแล้วก็ทั้งเบอร์เพราะนะพอไม่เป็นน้องเพราะมันจะมันจะได้หอมๆ อันนี้นะผักหอมแล้วก็เบอร์พักนี่เบอร์พักก็ใส่สามใบนะ
ชื่อปอแม่ เบอร์ หน้า
อ๋ออ๋ออ๋อ
กับลูก
อ๋อเห็นแล้วนะ
ใช่ไหม แม่
อืม
แม่ ลูกเอากล้วยกันนะ
เจออีกคนนึงละ นี่ก่อนที่เฮาไปไปปรุงเครื่องใส่เกลือแป้งโน่แล้วก็เฮาสีได้นึ่งเลยนะ ดีเฮามาปรุงเครื่องก็พ่อแม่พี่น้องเอ้ย อันนี้เป็นโน่กูจะหมดละ เป็นโน่นี่เฮาช่วยซ้อนเครื่องนะ ใส่เกลือกระบงนึง เออเครื่องมันมีนี่นะ กูจะเครื่องเบอร์พักอันแล้วก็โหพักแล้วก็โหกระเทียมนะ อ๋อเฮ้ย แต่ป้านาสิได้นึ่งที่ถุงยางนะทุกคนเออเพราะว่าบัวตองถุงยางนะทุกคน เดี๋ยวมาซื้อไข่มดแดงก่อน ห้ามมีคนนะเพราะว่ายามันไข่มันเตะนะ ถุงยางก็ถุงยางถุงไหม้นะทุกคน
ไว้ลง
นี่ก็พัดสิได้นะก็
ติ้งตะก้นติ้งตะกองติ้ง ติ้งกระต้อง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 
อืมเห็นแล้วเนาะ พอดีได้เต็มถ้วยพอดีทุกคนเลย นี่จะปักก็จะปัดก็จะได้ซื้อไปเป่งมาอีกนำนะ นี่เป่งมันก็ได้หลายตึก นี่ เดี๋ยวเราก็สิได้นึ่งก่อนนะทุกคนเลย หลังจากเราอันหอมอัน ปลาใส่ถุงยางแล้วก็เราสิได้มาดังไผ่ ลูกไว้ทุกคนเลยค้างมื้อนึงก่อน
แม่
เดี๋ยวเราค้างมื้อนึงเราสิได้เอาอัน ถุงปลาเสื้ออันม้วยทุกคนเลย หลายเติบนะ พอดีเต็มถ้วย เดี๋ยวเราสิได้ค้างก็ทุกคนเลย หลังจากเราค้างหม้อค้างอันนั้นแล้วแล้วก็ นึ่งไว้ทุกคนเลยสปัดกับสีค้างหม้อไว้สปัดกับสีไปอาบน้ำนะตอนนี้ก็ค้างมันน้องจุปอกับมาตาลิน มันน้องจุปอกับไปลิ้นทองอ่อนเทงเอ้ยนะถึงเอ้ยวีแต่ไหนแต่นอกทุกคนเอ้ยทีนี้น้องจุปอกับมาแล้วสปัดกับสีพาน้องไปหาอาบน้ำก่อน เดี๋ยวสปัดก็ได้สีค้างไว้ก่อนทุกคนเอ้ยเดี๋ยวเรากลับไปอาบน้ำมาจากมึงนะ เพราะว่าพอน้องจุปอกันยังไม่ได้ออกมาแต่ศูนย์นะสปัดก็ออกมาหานึ่งข้าวนึ่งน้ำก็หาให้ชีวิตกินก่อนนะทุกคนเอ้ยตอนนี้ก็สปัดก็สิได้ไปหาอาบน้ำก่อนนะ เพราะว่าอากาศมันจีหนาวๆทุกคนเอ้ยนอนอยู่หน้าลมแห้ง อันนี้ก็น้องจุปอก็มาตะเล่นถึงไอ้พี่นะกินเพอละ ฮะ กินเพอ บอก ยังคือแม่เบิ่งดู กินเพื่อนะ ทอดโกย ไปไปหาอาบน้ำไป โอ้ อาบน้ำไวขนาด นี่น้องจะปองกลับไปก่อนแล้วสปัดกาสิได้หาบคู่ไปน้ำหลังนะ เดี๋ยวพุ่นละทุกคนไปหาอาบน้ำน้ำสร้างอยู่พุ่นละอยู่กลางหน้าพุ่นเดี๋ยวช่องปอเพิ่นก็ไปก่อนแล้วมาน้อยก็แล่นน้ำหลัง มาแล้วจะเซล ไปแล้วลูกยังพุ่นละทุกคนน้ำสร้างอยู่พุ่นละ ตอนนี้ก็เอามาหอดน้ำสร้างแล้ว มาน้อยกันมานำไปละหิมยัง อายสูบบ่ หืม อาสูบลูก
ถือมือนะ
อืม อย่ามาโต้งอย่ามาโต้ง
โอ้ แล้วมือไป
ถึงน้ำแล้วละหนาวเด้เพื่อนหนาวหนาวมาหนาว <laughs> เดี๋ยวสปัดกาสิได้ยุ่งเคิงน้องชมปอก่อนเพราะว่าเพิ่นหนาวเพิ่นว่า นี่กาสปัดกับน้องชมปอก็อาบน้ำแล้วแล้วสปัดกาสิได้มือก็ได้ทุกคนเออเพราะว่าสปัดกาได้ค้างหม้อไว้ ค้างหม้อนึ่งนึ่งป่าไว้นะ อันตอนนี้ก็สปัดค้างไว้หึงนะยามมันไฟไม่หม้อเพราะว่าสปัดไม่ได้ซื้อน้ำมันนึ่งหลาย มีว่าว่าสิคำมาหรือบ่สปัดกาสิได้มือก็ได้เพราะว่าเยอะคำละ ไปล้างมือไป ไม่ใช่ห้ามน้ำ ไป
อะไรนะ
เอาถือเอาเครื่องอันนี้ก็ถือเอาอะ ถือเอา เดี๋ยวถุงนี้ มึงหามผ้ามาก่อนดิแม่เด้อ หนาวอยู่บ่อาบน้ำนะ อืม น้องจะปองกับเซมือก่อนจะปัดนะ อืมเป็นมือก่อน
แม่แม่แม่
อืมมือก่อน
มือกันนะ
อืม
เย็บเย็บ
ตอนนี้กะสปัดกับบ้านฮอตเทกแล้วเพื่อนพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวมาเบิ่งก็ว่ามันสุกแล้วบ่ เดี๋ยวเรามาปรุงเบิ่งก่อนทุกคนเลย ตอนนี้ก็ค่ำมืดแล้วทุกคนในใต้ไผ่ละ เดี๋ยวเรามาเบิ่งอันนั้นก็มาปรุงเบิ่งก่อนทุกคนเอ้ยว่ามันสุกแล้วบ่ อืมหอมขนาดรสเนาะ โอ้ใต้ไผ่ก็เป็นเนาะ
นะ
อืม
ชุบ
โอ้
ไม่เอาแม่
เดี๋ยวผมบอกเลย
อันนี้ปลาชุบแม่ ปลาชุบแม่ อันปลาชุบแม่ อันปลาชุบแม่
เดี๋ยวเบิ่งทำไปเอาโถ้อยู่พุ่นไป
เชื่อไหม
สุกแล้วบ่
แม่เขาเขาขึ้นมาน่ะ
อืม
มืดน่ะ
เดี๋ยวเขาควักก่อนมันสุกแล้วบ่
ทุกคน
เดี๋ยวเขามาเบิ่งว่ามันสุกแล้วบ่ หอมหอมหอม
งมงม แม่แม่
อือหือ
อันนี้ต้มหมอแม่
สุกแล้ว
กินแกะสิ
อืม
กินเพ้อฮะ
จะ
กินปลาแม่
นึ่งนึ่งปลา
แม่นั่งกินปลาแม่เอ้ย
อืมเออเดี๋ยวจังหน่อยแม่ค้าให้จังหน่อยก่อนจางเลยไม่ตึมเกลือก่อน อืมจางนี่แต่มันเข้ม ไอ้เพิ่มมาที่นี่มาไอ้เพิ่มมาไปอีก
อ่าโซ่อยู่
มึงรับมั้ย
ฮะ
เอาเแม่ก็รู้ไม่ใช่ละซุกลูก
อืมชุกแม่เอ้ยยังกิน
อีกจังน้อยก็ลูกอีกจังน้อยก่อน
กิน
ไม่ได้กินบ้าง
แม่
ปลานะทุกคนเอ้ยปลาดุกมันถ้าละชุกเปิดเดี๋ยวจะปัดกันชีวิตค้างก่อนจังเลย
เรื่องร้อนครับ
ค้างก่อนจังเลย คู่ดราม่าพี่ได้เอ้ย ไปอาบน้ำบอกคู่ดราม่าได้เลย เดี๋ยวมาปรุงก่อน น่าจะสุกนี่แหละ หอมเลย เดี๋ยวเขามาตักกินข้าวก็ตัวเอ้ยเพราะว่าตอนนี้ก็ค่ำละ น้องสมปองก็นอนเบิ่งโทรศัพท์แล้วก็รับเลยนะไม่ได้กินข้าว เดี๋ยวสปาจะปัดตักแล้วไปสิข้าวมาแต่อาบน้ำก็สปัดก็ได้ จะได้กินข้าวเลยนะ นี่ทุกคนตักแล้วล่ะ เดี๋ยวเขาไปหากินข้าวก่อนทุกคน อันนี้ปิ้งปลาเลยแต่เมื่อเว้นนะ เดี๋ยวเขาไปกินข้าวกันเลยพี่น้องโอ้ยลูกชายก็รับแล้วนะปองปอง มันโทรศัพท์มันก็รับ รับเลยยังข้าวยังไม่กินเลยลูก ลูก ละ กินข้าวลูก เร็ว น้องจะปองกันรับเลยจะปัดกับไปหากินข้าวก็ทุกคนเชื่อเลยเป็นยามนะไปบันทึกไม่ยายเป็นหาบมา พอดีได้คือเขาชอบขามนะ อันเก่าก็ได้อัน
อืม
ให้เต็มไหเพื่อนเอามาให้เต็มคลองจนเต็มคลองคักที่เราเนี่ย ตัวนี้เลย มันได้พ่อแม่พี่น้องกินข้าวน้ำเดียว น้องจะปองมันก็รับมันยังไม่ได้กินข้าวซะ แต่ปัดก็นึ่งข้าวนึ่งอันปลาหากระซุก
เดี๋ยว
อืมเขาลืมลืมตามมาคิดเจอ
เดี๋ยวได้จังไหน ดูพวกอันละ
ลืมตามมาคิดดิบเจอลืมอืมคาดดูคาดของบางอย่างเนาะ ตามมาคิดดิบสีเป๊ะๆจังหน่อยเนาะเนาะ แซ่บ
โล
อืม
เริ่มคุกเคิม
เจอก็ตามพืชเริ่มออกมาแซ่บ เปล่านะ
ลูกปองลงมาน้ำอีกมาเลยแต่ หาเจ้าไม่ใช่ลึกเบอร์ ไปหาไม้ไปให้ไปส่งมันอีก
เออหาเฮ้ยคนเขาเจ้าก็มันจน ถือน้ำกับถือส่งไปแล้วก็มันต้น ไปเรียนเจ้ากลับคือมันเรื่องเข้า
เดี๋ยวเข้มกว่า
เอาก็ช่วยเกลือเมื่อเมื่อปรุงนี่นะ จางก็ช่วยเกลือก่อนค้างก็อีก
เรื่องชื่อลายนะ
ทุกคนตอนนี้กาสปัดกา กินข้าวกินน้ำอิ่มมันนะตอนนี้ก็ค้ำมืดแห้งละสปัดกาสิได้ไปอันเอาน้องชมปองนอนก็เพราะเพิ่นรับแล้วเพิ่นไม่ได้กินหอดข้าวซ้ำเพิ่นไม่ได้นอนเว้นนะเพิ่นไปดิ้นมืดมือนะเพิ่นมาเพิ่นกาไปอาบน้ำมาเพิ่นก็นอนดิ้นโทรศัพท์แล้วก็รับสปัดกาสิได้จบคลิปเพียงเท่านี้ทุกคนเอ้ย กาก่อนสิปิดกาสปัดกาขอขอบใจเนาะ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชม ช่องสปัดกาสปัดกาขอขอบใจหลายๆเนาะ